กลับถึงไทยแล้ว นายก สรุปผลสำเร็จประชุมสมัชชาสหประชาชาติเผยถกบริษัทยักษ์ใหญ่ดึงลงทุนในไทยหลายพันล้าน เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน หกสิบหก ที่ห้องรับรองพิเศษ วี ไอ พี ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรมว.คลังให้สัมภาษณ์ภายหลังเดินทางกลับจากการประชุมสมัชชาสหประชาชาติ ยู เอ็น จี เอ ว่าการเดินทางครั้งนี้มีภารกิจเยอะต้องขอบคุณกระทรวงการต่างประเทศและเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ช่วยทำให้ภารกิจ สี่ วันผ่านไปได้ โดยมีการพบปะผู้นำหลายประเทศได้กล่าวสุนทรพจน์ ห้า ครั้งพบกับองค์กรต่างงงสององค์กรได้พบกับบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกทั้ง Tesla Microsoft Google Citi Bank เจ พี Morgan Global Sachs Estée Lauder บริษัทเหล่านี้สนใจมากลงทุนบางแห่งมาลงทุนแล้วในรูปแบบต่างๆที่ประเทศไทยหน้าที่ของตนคือไปประกาศให้คนรู้ว่าประเทศไทยเปิดแล้วพร้อมและยินดีที่จะให้บริษัทเหล่านี้มาลงทุนในประเทศไทยมากขึ้นนอกจากนั้นได้พบกับตลาดหลักทรัพย์ของนิวยอร์กที่มองเห็นลู่ทางจะให้บริษัทของไทยไปจดทะเบียนที่ตลาดนิวยอร์กเพราะไม่เคยมีบริษัทได้ไปจดทะเบียนเลยหวังว่าในปีนี้จะได้เข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของนิวยอร์กสักหนึ่ง บริษัท นายเศรษฐากล่าวว่านอกจากนี้ตนยังได้พบปะกับประธานสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ ฟีฟ่า ซึ่งเป็นองค์กรระดับโลกควบคุมฟุตบอลทั้งหมดได้พูดคุยกันถึงการเป็นเจ้าภาพร่วมในการจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกที่อาเซียนในปี สองพันสามสิบสอง หรืออีก เก้า ปีเป็นแผนที่ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก้าวแรกคือเราอยากได้รับการสนับสนุนจากฟีฟ่าให้ช่วยดูฟุตบอลรากหญ้าจากเดิมที่เคยให้การสนับสนุนปีละ สองจุดห้า แสนเหรียญต่อปีตอนนี้เป็นปีละประมาณ สอง ล้านเหรียญถือว่าเป็นจำนวนที่มากทำให้คาดหวังว่าจะสามารถพัฒนาเด็กและเยาวชนไทยให้ไปถึงจุดที่ควรจะเป็น นายกกล่าวว่าขณะที่เรื่องของ ยู เอ็น ในภาวะที่มีการแข่งขันและภูมิรัฐศาสตร์ที่มีความแตกแยกค่อนข้างมากเป็นประเด็นสำคัญที่จะต้องพิจารณาธีมของ ยู เอ็น ในปีนี้คือให้มาดูเรื่องการพัฒนาเพื่อความยั่งยืน สิบเจ็ด ข้อโดยกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศที่เข้าร่วมประชุมครั้งนี้มีจุดมุ่งหมายเดียวกันที่เห็นว่าควรมีการพัฒนาอย่างยั่งยืนรวมไปถึงเรื่องของภาวะโลกร้อนซึ่งอตนได้ประกาศไปว่าไม่ใช่โลกร้อนแต่เป็นโลกเดือดที่เราต้องให้ความสำคัญตลอดจนเรื่องของสิทธิมนุษยชนที่ต้องให้ความสำคัญเนื่องจากหากมีสงครามระหว่างประเทศมากจะทำให้มีผู้เดือน อดร้อนมีผู้อพยพลี้ภัยต้องดูและให้ความเป็นธรรมที่สำคัญจุดยืนที่ตนไปประกาศในเวทีนี้คือไปประกาศจุดยืนว่าเราเป็นประเทศที่มีประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งยึดมั่นช่วยผลักดันให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครองประเทศและการดำเนินการเศรษฐกิจพอเพียง นายกกล่าวอีกว่านอกจากนั้นเรายังได้นำเสนอนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกโรคอัปเกรดทำให้ประชาชนมีสิทธิ์เลือกใช้บริการสาธารณสุขของรัฐได้อย่างสมเกียรติเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาทำให้เห็นว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาใหญ่ที่ต้องดูแลและป้องกันในอนาคต ผู้สื่อข่าวถามว่าต่างประเทศที่จะมาลงทุนยังมีความกังวลกับสถานการณ์ในประเทศหรืออุปสรรคใดหรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่าความกังวลเรื่องนี้ลดหายไปเยอะและคิดว่าคงไม่มีเรื่องนี้แล้วแต่จะมีเรื่องกฎหมายบางข้อและการอำนวยความสะดวกในการธุรกิจในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาในการประชุมทั้ง บี โอ ไอ และกระทรวงการต่างประเทศต่างไปช่วยกันขยายความว่าเราพร้อมสำหรับการลงทุนพร้อมที่จะรับฟังความเห็นอะไรทำได้จะทำก่อนอะไรที่ต้องแก้ไขกฎกติกาจะมาดูความเหมาะสมอีกครั้ง เมื่อถามว่าธุรกิจอะไรที่ต่างชาติให้ความสนใจมากลงทุนมากที่สุดนายเศรษฐากล่าวว่าขึ้นอยู่กับแต่ละบริษัทเช่นเทสลาที่จะมาดูเรื่องของการเปิดโรงงานผลิตรถยนต์ อี วี ขณะที่ Microsoft Google มาดูเรื่องการทำ Data Center ที่จะมีการลงทุนสูงมากประมาณ ห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐต่อรายสำหรับการลงทุนขั้นต้น เมื่อถามว่าอุปสรรคด้านกฎหมายต่อการลงทุนเรื่องใดสำคัญที่สุดนายเศรษฐากล่าวว่าไม่มีเรื่องใดเป็นพิเศษแต่เราไม่ได้ไปค้าขายระหว่างประเทศมานาน ทำให้บางบริษัทมีความกังวลเวลาที่มาลงทุนจะมีกฎที่เป็นมาตรฐานอยู่แล้ว แต่ของเราอาจยังไม่มีการดูแลตรงนี้ซึ่งต้องนำไปพิจารณาดูแลรายละเอียดให้เกิดความเหมาะสม ผู้สื่อข่าวถามว่าจากการไปพูดคุยกับบริษัทรายใหญ่ได้ประเมินมูลค่าการลงทุนในประเทศไทยประมาณเท่าไหร่นายเศรษฐากล่าวว่าประเมินได้ลำบากเพราะภาคอุตสาหกรรมเช่น เทสลา Microsoft Google การลงทุนขั้นต้นประมาณ ห้าพัน ล้านเหรียญแต่บริษัทที่เกี่ยวข้องกับการเงินอาจจะทำให้เกิดการลงทุนที่สูงมากหากมาตั้งสำนักงานที่ประเทศไทยมีโอกาสที่บริษัทเหล่านั้นอาจเผยแพร่ความน่าอยู่และตัวเลขเศรษฐกิจความเจริญของประเทศไทยและนำบริษัทอื่นมาลงไทยในไทยและในการประชุมเอเปกที่จะเกิดขึ้นอาจจะเชิญบริษัทขนาดกลางเพื่อเปิดโอกาส ได้ไปเสนอตัวเองไม่ว่าจะเป็นการลงทุนข้ามชาติที่เราไปลงทุนในประเทศเขาหรือเขามาลงทุนในประเทศเราเป็นการเปิดช่องทางสร้างงานสร้างรายได้ให้ประชาชน